ครับกับสวัสดี FC รอบเที่ยงนะครับรอบเที่ยงมื้อนี้ก็ เซียนนาดีก็จะพามา ตามแนวทางของ ปู่กูแก้วนะครับ เรียกปู่กูแก้ว รอบวังหันนี่ เขาบ่เขาก็ยังค่อยเขาไปหาปู่กันอีกเนาะครับเนาะไปถามปู่เบิ่ง เพราะว่ารอบโค้งสุดท้ายเซียนนาดีบ่ได้มาติดตามให้ FC เด้อครับของปู่กูแก้ว แล้วก็ ครับก็ไปซื้อเครื่องดื่มมา ถวายปู่ครับ มาหาเรายามใดก็ซื้อมาถวายปู่พร้อมครับครับก็จังว่าเขาไปหาปู่เด้อครับเด้อ เอา
เ
เอา อยู่พี่ติคุณพ่อ พ่อยังก่อนละซื้อเหล้า
พ่ออีพ่ออี
พ่อยีติครับสวัสดีครับพ่อยี
โอ้
พ่ออีเลข
ซ่อง
อาจารย์เด็ก
ครับ
วิ่ง
วิ่งกันนี่ก็ได้
โอ
พ่ออีเลขวิ่ง
้
อืม
เลขวิ่งนี่เขา
ว่าที่เขาไปหาปู่มาพ่อยีก่อนก็เอาน้ำพ่อยีก่อนเนาะครับ
ดีคืออย่างนี้
เอาพ่ออีกันไปเท่งคนน้อง
ครับ
อ้าวติดตั้งเครื่องนี้
อืม กูก็ต้อง
มายำไหนซุยกันยำนั้น มื้อนี้ก็จะมาตาม เลขวิ่งซึ่งพ่ออีกับเลขวิ่งที่ FC เคย
นี่เราไปพุ่นหมดวัดหาปู
ติดตามกันนะครับ
ไปโอ้ยไปอันงานศพนี่แหละ
วัดข้อหน่อย
เมื่อนั้นงานศพว่า
โอ้
คันมันพ่อกันก็เรียกวิ่งก็บ่ถือหรอกแต่ว่าหมู่เจ้าหังสิไปถือ ว่าอายุข่อยครบเมื่อวันที่1 มิถุนายนนี่อายุ72 ปีเต็ม
โอ้เนาะ
ซื้อตั้งแต่2495บัดนี้ซื้อแต่พ่อสอ
โอ
เออ้
ยเนาะ72ที่พออายุครบ
ออกอายุ
พอออกอายุ
ออกอายุเสยแม่เงืดคักบ่
ก็บ่ซื้อไว้
อืม
ซื้อบ่ได้ซื้อจักบาทแม่อายุแม่แต่ว่าไปบ้านจีนนี่
อืม
ว่าสิไปซื้อเลข95กับ72นี่ บัดไปฮอดแล้วแต่ว่ามาลำมาคอยยังคุยกันไปกันมาซึ่งแต่95
โอ
ครับผม้
มาบ้านเสือยามแรงออกเสยแม่อายุแม่หลวงปู่ว่าโอ้ย มันพ่อไปเผาหอดคนหลังวางแต่ละตัวว่า
โอ้ยไปซื้อพ่อสอเกิดมาออกอายุดิ
เอาทุกปีเลยทุกปีดิ
อืม
มันเกิดพร้อมกันกับฟ้าไส้นี่ปีเดียวกัน
มันเกิด ครับ
มันสิออกได้สู่ปีเลยแม่
อืม
เรียกไหม ปีนี้ก็คิดว่ามึง495นี่มึง
อ่า
คักแล้วเนาะว่าซั่น
อืม
ครับ
<laughs> มันเป็นบ่แม่นพ่อสอนมันมาเอาอายุเต็มแม่มื้อแม่
ครับ มึงวันนี้เป็นไงพ่อเรียกวิ่งเรียกแล่นเฮา
เลขวิ่งก็จักสิซ้ำไหลเลยเด้อ
อืม
มันออกมาสองงวดแล้วเด้อ
ครับ
ครับผม
เม็ดคักบ่
เลขวิ่ง เลขวิ่งเข้าสองงวดแล้วบ่พอ
ออก
เต้ออกเลยแม่นบ่
ออก
มันเข้ามาเมื่อปีมัน
คือ
โอ
นี่ศาสตร์มัน้เลยมาออก
อืม
สองงวดแล้ว
ครับ
ครับเขามาเบิดปีตลอดปี
หลวงปู่นี่
มาลด12 งวดเนาะพ่อเนาะ
สี่งวดมา
อืม
เอาว่าเป็นหยังพี่น้อง FC
ก็ธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
มันมีเขาไม่หลุดไม่ออกฉะนั้นแล้วงวดนี้วันที่16นี้
อืม
จะมาตามเลขวิ่งพ่ออีกัน เอาพ่อครับผมบนนี่พ่อให้วิ่งตัวใดแค้นๆนะพ่อ
วิ่งแปดตัวเดียวแล้วเนาะไปบนนี่
บนวิ่งแปด
ครับผมบนวิ่ง8นะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม ถ้าจับคู่แล้วพ่อวาดนี่
จับคู่นี่ก็84 86
ครับผม 8 4
แปดสี่ แปดหก
8 6 2คู่เนาะพ่อ
ครับสองคู่
ส่วนมากเรียกคุณพ่อจะ2คู่เนาะ
ครับ
ตอนเน้นตัวใดพ่อเน้นเท่าๆกันบ่หรือ
ตัวเน้นคือ84วะ
ครับคือ8 4นะพ่อเนาะ
ครับตัวเน้น
อ่ะเน้นตัวนี้แล้วพี่น้อง FC อ่ะวงกลมให้พร้อม
อืม
นะครับผม
อืม
เอาส่วนล่างบัตรที่นี่พี่น้อง FC อ่ะวิ่งล่าง คุณพ่อวิ่งบนวิ่งล่างนี่แตะก้อนนี่เขาทั้งบนทั้งล่างเนาะเขาหลุดแค่2งวด
มันคือหลุดสองงวด
ปีนึงนี่ปีนึงถือว่าเกิน3งวดแล้วพอเนาะ
ครับ หลุดก็หลุดทั้งบนทั้งล่างหลุดคักหลุดเนี่ยไป
ครับผม เอาหวดนี่อาจจะมากขึ้นเก่าดอกพ่ออ่ะวิ่งล่างกันพ่อ
วิ่งล่างว่าวิ่งสี่ตัวเดียวหล่นแล้วงวดนี่ไหม
วิ่งสี่
ครับผม
เออมัก
โอ้ย
4 อ่ะคุณพ่อมัก4 นะครับผม
ถือใจ เซียนนาดีเลยวิ่งสี่นี่
เอาบัตรที่นี่
จะบอกว่า4774แล้วติ
อย่าว่าสี่เจ็ดเลยติ
เอาคุณพ่อจับคู่ให้คือเก่าดอกพ่อ
ถือใจเซียนนาดีหลายวิ่งสี่นี่
มาสี่ส่วนมาก
เอาเบิ่งพ่อมันจับคู่ให้เนาะ
นี่สิเป็นหลักสิบนี่เนาะพ่อเนาะ ของคุณพ่อเป็นหลักสิบ
ครับ เป็นหลักสิบ
โอ
เอาสี่หยังพ่ออย่าว่าเด้อ
้หลักสิบ
อย่าว่าได้เอามันได้โจนั่นเสียจังได
<laughs>
ว่า
กัน
คือจะได้ตัวนั้น
ตัวสี่เจ็ดอยู่แล้ว
ว่านั่นนะพี่น้องที่ครับผมเอามา
ว้าย เอ้ยคือ
เฮ็ดไว้
แล้วครับพี่น้อง
ก็ได้เห็นสั่นไหม
เอ้ยตัวนั่นเนาะ
47 นะครับพี่น้อง FC 47อีกตัวหนึ่งพ่อวันนี้
41
อืม
41เนาะพ่อเนาะ
ยังติด41อีกอยู่
ครับผมอ่ะ 41
ว่าหยิบเฝ้าไปหาหยิบลอตเตอรี่ไปตัวนี่คันว่าจั่งซั้น
ครับผม
เฮ้อ
เอากลมให้เลยพี่น้อง ในใจพ่อครบตัวนี้ได้แท้
ครับตัว47แหละครับ
โอ้ยเนาะ
เน้น 47 เนาะพ่อ
หนึ่ง47
47
ครับ
เอาเลยคุณพ่อนี่ส่วนมากจะให้2คู่บน2คู่ล่าง2คู่เลขวิ่งตัวเดียวเท่านั้นพ่อเนาะตั้งแต่แอดได้มาหาคุณพ่อนะอ่ะบัดนี้
ครับ
เอาต้นหน้าคุณพ่อได้พี่น้องพี่ครับผม ถ้าเบ้าแหลมมาเสียเบ้าแหลมอ่านนี่
<laughs>
เอาครับผมงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2566 กันนะครับ บัดนี้มาตามพ่ออีเลขวิ่งตัวเดียวพี่น้องคือมาตามให้เราพี่น้องหลังจาก
บนเน้น 84อยู่พ่อ
ครับ
ครับผม
84ตัว
พ่อให้วิ่งบน 8 ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าจับคู่ก็มี
จับ
2 คู่คือ 8 4 8 6 ในใจพอมากที่สุดคือ
8 4 8 6
8 4 เน้น 8 4 แต่ว่าส่วนล่างนี่บ่ต้องพูดถึงว่าซั่น
ครับ
4มาแน่นอนนะครับ 4 7 นะครับพี่น้องอ่ะตัวที่พอมากที่สุดตัวรองก็คือ
ครับ
ครับ
41อ่ะฉะนั้นพี่น้อง FC ก็แคปหน้าจอไว้นะครับ
ยังบ่น้อลอตเตอรี่น่ะน้อ
<laughs>
<laughs>
ขึ้นมา
พ่อจัดไว้แล้วบ่พ่อ
ยังเพราะท่านเด็เขา เพราะท่านมาเอาหอนเงิน เส้นลอตเตอรี่เขา
ครับผม
ครับ
<laughs> ฝนตกดิเมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อเช้านี่ยังตกอยู่
ครับอยู่บ้านก็ตกกันพอ
คือกันคือกัน
เอาหวดนี้ ขอให้เขาแล้วพอเนาะเพราะว่าเลขที่เป็นที่สวยงามมากบ่ว่าจะเป็นบนเป็นล่างนะครับพี่น้อง
ครับ
FC
ครับ FC ก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อแคปหน้าจอไว้
เอาพ่ออี ให้เป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อให้เป็นแนวทางไปพิจารณาวิเคราะห์เบิงชอบค่อยเอาบ่ชอบก็ผ่านถ้าชอบไปลอตเตอรี่จัดกันนะพี่น้อง นะครับซึ่งชนกับ ในใจของ เซียนนาดี
เอา
<laughs> โดน
<laughs> เฮ่ได้วะ
เมื่อวานนี้เลขไป
โดน <laughs> มากแห้งแล้วมากแห้งแล้ว
ครับผม
แห้งเลย
จำได้ป่ะเลขบัตรเท่าน่ะ ของเจ้า1147
ของผมเลขบัตรไอ้คำชะโนด 1147 ครับผม
1147 ของผม 1148
ครับครับของพ่อแต้ม
1148
ของบ่าวแหลมเด้
11449
49 นั่น
โอ้ครับผม
84มันมาเข้าของบนนี้วันนี้8448
ครับ ครับ
ยังมาเข้ากันอยู่สิ
ไปเที่ยว
ครับผม
ไปไหว้คำชะโนดเมื่อวานนี้
ไปไหว้คำชะโนดเมื่อวานนี้
ได้บัตร
พ่อ
อ่ะ
ก็เลยว่าเอาบัตรคิวแล้วเฮาเพิ่นให้เพิ่นเริ่มให้เฮาแต่บัตรคิวพี่ล่ะให้โชคซั่นดอก
เอาบัตรคิวเพิ่นนี่รถดิ
ครับ
ครับ
ห่วยลางเที่ยก็บังเอิญจังซั่นเด้ล่ะผู้ถือเขา
โอ้
ครับแม่นแม่นเพราะว่า
โชคดีก็ได้ จังซั่นก็มีนี่คันดวงดีอ่ะ
ผม ครับผมพ้อหลายแล้วเป็นแบบนี้ผมไปยามผมไปธนาคารจั่งซี้บัตรคิวธนาคารก็ยังแม่นแหมพ่อ
เออ
ครับผม เอาพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้เด้อ
ครับเอาแคปหน้าจอเลยครับ
เอาแคปหน้าจอไว้ฟ้าวกันพี่น้องหาหยิบลอตเตอรี่กัน
ครับที่พ่ออี
นะครับก่อนจะหมดแผงเพราะว่าเพิ่นเสี้ยนนาดีเพิ่นว่า
16 มิถุนายน 66 นะครับเนาะพ่ออีบนวิ่ง 8
บ่มีขายแล้วพี่น้อง ตัวนี้ เอาฉะนั้นแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่ออี นะครับพ่ออีเลขวิ่ง ไม่เคยหลุดเพราะว่าหลุดไปสองงวดเอ๊ะคือวางสัญญาคำชื่อว่า
งวดนี้มั่นใจนะพ่อเนาะ
เอางวดนี้
มั่นใจงวดนี้มั่นใจ
พ่ออีมั่นใจนะครับงวดนี้
ครับ
เอาเงยหน้ามาจากหน่อยนะพ่อยิ้มยิ้มจักหน่อยดาราเกาหลีพี่น้องที่ครับผม
ครับ
ซึ่งพ่อเนี่ยเป็นคนรอในอีกผู้หนึ่งพี่น้องเอาย่องจักหน่อยเนี่ย
<laughs>
ขอบคุณขอบคุณครับผม
ครับผมครับผมครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสวัสดีครับพ่อสวัสดี
สวัสดีครับ
ผมสวัสดี
ครับสวัสดี
พ่อครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ลองเบิ่ง
ครับก็สำหรับ เลขพ่ออีนะครับ เขามาหาปู่กูแก้วแล้วมาพ่ออีครับนักคำนวณอยู่นี่แหละครับอยู่บ้านปู่กูแก้วนี่แหละครับ บ้านเพิ่นก็อยู่บ้านเดียวกันครับ เพิ่นให้บ่หลายหางนะครับสำหรับเลข พ่ออี เลขวิ่งของเรานี่วิ่งบนครับคือ8ครับ ปู่ ขอโทษ ขออภัยครับไอ้วิ่งบนที่8ครับแล้วก็ เราจับคู่ให้คือ84ครับแล้วก็86 84พ่ออีวงกลมให้พร้อมนะครับ แล้วก็วิ่งล่าง4ครับมา4โอ้ยตวนใจแต่เนาะ4นี่เนาะ เซียนนาดีนี่ เข้ากันกับเลขเซียนนาดีนะครับ ระหว่างเลขล่างคือ47กับ41ครับ ครับก็ แคปหน้าจอไว้อีกรอบนึงครับ ครับก็ <coughs> ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านนะครับมีโชคมีชัย <coughs> ไปนำกันนะครับเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางเฮาก็เอาไปเปรียบไปเทียบเบิ่งสำนักใด มาตัวใด สำนักใดที่เพิ่นแม่นๆเฮาก็มาเทียบเบิ่ง คันเทียบแล้วมันมีโอกาสหลายก็เฮาที่ ซื้อไปแบบ เสี่ยงไปแบบลอยๆเด้อครับเด้อ ครับก็คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ